เอาละครับจังหวะของแรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ดต้องเล่นเองก่อนครับแรดฟอร์ดยิงเองแล้วโอ้โหติดเซฟตัวซ้ำมาแล้วแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้โหเบาหวิว ล้ำหรือเปล่า
บรูโน่เฟอร์นันเดสครับยิงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำแอสตันวิลล่าไปแล้ว
เฮียมัน ล้ำ ก็นำครับผม
จังหวะตามซ้ำครับของบรูโน่เฟอร์นันเดสแรชฟอร์ดยิงมาเนี่ยเหมือนจะเบานะครับแต่ว่าเอมาร์ติเนสปัดมาเข้าทางของเขาพอดีเลยครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเอาละครับได้ประตูออกนำที่ต้องการแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากพยายามโหมบุกอย่างหนักโอ้โหนาทีสามสิบเก้าครับ
บรูโน่เฟอร์นันเดส เฮีย คือมันมาล้ำมันเหรอวะ แม่งยังมาอยากดีใจเลยนะเว้ย โอ้โหจากคนที่แบบมันจะลงมาได้น่าจะสเปอร์
ยังไม่หนีครับแอสตันวิลล่า
เกมนี้แม่งจัดเลย
คือลูก
นี่ไม่ได้ หยุดให้เราดูนะครับ
ไอ้ที่น่าจะรอน่าจะรอดูวี
ก็ถ้าจะมีก็นั่นแหละครับจังหวะล้ำหน้าที่คาเซมิโร่โหม่งมาแล้ว
เออาร์ ก่อน
แรดฟอร์ดล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำนะครับเรียบร้อยครับ
สวย
ประตูครับ
เฮียมันจะล้ำได้ยังไง
เจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับบรูโน่เฟอร์นันเดส หลังจาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
กดแอสตันวิลล่า
เนี่ยแมนยูมันดีครึ่งแรกต้องไปลุ้นครึ่งหลังแล้วครึ่งหลังแม่งห่วยแตกเหมือนสเปอร์นี่คือแบบ
กลับไปใหม่ครับ
เฮีย
แอนโทนีจับจังหวะแรกยิงไม่ได้ขวา
โอ้โห โอ้โห
เบาหวิวเลยครับ
แอนโทนี
กลาสลุยเปิดโด่งแล้วก็ลินเดเลฟโหม่งมาได้ก่อนจังหวะสองยิงลูกนี้โอ้โหเคลียร์มาได้ยังได้ทีนึงแต่ผู้ตัดสินไม่ให้โอกาสแล้วครับเกมจบแล้วครับ
โอ้
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ยชนะครับผม
วิลล่าไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
กว่าจะชนะได้
ของบรูโน่เฟอร์นันเดสนาทีสามสิบเก้าครับ
ไม่หืดจับเลยครับผม โอ้โหสามแต้มอันล้ำค่า ได้มาแล้ว